ล่องลอย ดื้อดือ อะไรครับเนี่ย แล้วดูหมาดิ หมา <laughs> ตุ๊กตาหมาปลอม อื้อชะโอเค อ้าว เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อมันอยู่หลังต้นไม้อะไรของมึงอะไรของมึงไหนไหนไหน นี่แน่อยู่ดีมายิงกันได้ไง ไม่ใช่ Call of Duty นะเว้ย <laughs> สวัสดีครับผม ouandius และนี่คือ 7 Days to Die โอ้ คาราเต้ ปรมาจารย์คาราเต้ <laughs> โอเค นี่คือ 7 Days to Die ตัวเกมหลักที่ไม่ใช่ mod ยกเครื่องใดๆพอดีว่าผมเจอ mod ที่น่าสนใจ มันเป็น mod ที่อย่างที่ต้นคลิปที่ผมโดดลงมาแหละพอนึกถึง Call of Duty มันก็ต้องมี parachute ใช่ไหม เอ้ย นี่ใครวะเนี่ย Resident เลยนะเนี่ย โอเค เวลาเราไปทำภารกิจใช่ไหม แล้วถ้าสมมุติว่าเราขับฮอหรือขับไจโรคอปเตอร์ไป ถ้าสมมุติว่าใครไม่ได้ลง mod เกี่ยวกับยานพาหนะนะ เจ้า mod ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เรามีความปลอดภัยมากขึ้น ในขณะที่เราขับยวดยานพาหนะทางอากาศ เช่น เวลาเราเผลอกด E มันก็จะออกจากยานพาหนะแล้วเราก็ตกลงไปตายใช่ไหม แต่ mod ตัวนี้จะมี mod ตัวหนึ่งที่ทำให้เรานับถอยหลัง ก็คือเราสามารถกดยกเลิกได้ กับอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เราตกถึงพื้นได้อย่างปลอดภัยก็คือมี parachute แบบที่ผมล่อนลงมาก่อนหน้านี้ มันเท่ดี ช่วงนี้ยิ่งติด Call of Duty อยู่ <laughs> มันก็เลยเป็น mod ที่ผมสนใจมากเลย เราไปดูรายละเอียดกันดีกว่า ไป กลับบ้านก่อน บ้านไปทางไหนวะ บ้านไปทางนู้น ไปแล้ว นี่มาเจอ mod ตัวนี้ มันชื่อว่า OCB Parachute แน่ สุดยอดอย่างเท่ดูจากรูปดีกว่า นี่ <laughs> ดูไม่ใส่เสื้อผ้าเลย โอ้ ไหนดูรายละเอียดหน่อย ช่วงนี้รู้สึกว่าผมจะได้ใช้ mod ของคนนี้บ่อยนะเนี่ย OCB เนี่ยเขาบอกว่า mod ตัวนี้จะเพิ่มร่มชูชีพให้คุณเมื่อตกลงมาจากท้องฟ้าทำให้ โอ้ shit drop ก็คือประมาณว่าชิบหายแล้วกูตก <laughs> ล้าสมัย แล้วก็ไม่รับรอง EAC นะครับผม ข้างล่างรายละเอียดน้อยมาก เขียนว่าร่มชูชีพสำหรับผู้เล่นของคุณ จะถูกปรับใช้ จะถูกใช้เมื่อคุณตกลงมา ขณะนี้มันไม่ได้ล็อก อ๋อ เมื่อติดตั้งแล้วคุณจะได้รับร่มชูชีพพร้อมใช้งาน ให้กด Control Left Control ก็คือ Control ทางซ้าย คุณจะได้รับข้อความเมื่อตกลงมาจากท้องฟ้า และยังใช้งานได้ดีกับ mod No Sudden Exit No Sudden Exit เหรอ เดี๋ยวเข้าไปดูเนาะ คุณยังสามารถขาหักได้หากคุณตกลงสู่พื้นแรงเกินไป หมายถึงมันเร็วเกินไป หรือบนพื้นที่แข็ง เกิดขึ้นได้ทั้ง2ปัจจัย คุณสามารถควบคุมการล่อน อ๋อ สามารถแบบหันซ้ายหันขวาได้เล็กน้อยละมั้ง ส่วนอันนี้ก็เป็น mod อื่นๆของเขานะ อันนี้เป็นที่นิยมมากเลยก็คือ Stop Fuel เวลาเราหลอมเวลาเราทำอาหารเนี่ย ถ้าเสร็จแล้วเตามันจะปิดทันทีนะตัวนี้ โอเค ในเมื่อมีเท่านี้เราก็ไปดาวน์โหลดดีกว่า ไหน Parachute Manual Download โล โอเค มาแล้ว แล้วเมื่อกี้เขาพูดถึงตัว No Sudden ใช่ไหม นี่ ไหนไปดูหน่อย เนี่ยเหรอ มีรูปเดียวคืออะไร ก็สมมุติว่าเรา อ๋อ มีตัวเลขเนี่ย ตัวเลขมันจะนับอะไรอ่ะ ไหน เขาบอกว่ามันเป็น mod ขนาดเล็กที่แสดงการนับแทนการออกจากยานพาหนะที่ลอยอยู่ในอากาศทันที ไม่รองรับ EAC เหมือนกับว่าเราพอเรากด E เงี้ย มันจะนับเหรอ มันจะนับถอยหลังอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อ๋อ การนับถอยหลังจะถูกยกเลิกเมื่อกด Escape ก็คือสมมุติว่าเราเผลอกด E ใช่ไหม ปกติเนี่ย มันจะลงจากยานพาหนะทันที แต่ถ้าเราเผลอไปกด E คราวนี้เราสามารถกด Escape เพื่อยกเลิกได้ เพราะมันจะนับถอยหลัง แล้วก็ไม่รองรับ EAC มันใช้งานกับผู้เล่นหลายคนแต่ยังไม่ได้รับการทดสอบ ก็คือใช้กับเซิร์ฟเวอร์ได้นะ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ต้องปิด AAC เพราะฉะนั้นมันก็เสี่ยง โอเค ไหนไปลองโหลดใช้ดีกว่า Manual Download Slow Download นี่มาแล้ว No Sudden Exit และนี่ผมได้ mod มาแล้วชื่อว่า OCB Parachute กับ OCB No Sudden Exit ผมจะเปิดทั้งคู่เลย ลงพร้อมกันเลยเนาะ ผมจะลงใน mod ตัวเกมหลักของผม นี่เอามาใส่เลย อันนี้ Parachute อ่ะใส่เข้าไป อันนี้ Parachute แล้วก็การออกจากยานพาหนะโดยกระทันหัน โอเค No Sudden Exit เรียบร้อย เราก็จะไป run กด run อย่าลืมปิด EAC นะครับผม ไปเลย เอาละพอมาถึงตรงนี้คงจะไม่มีปัญหา ไปเลยดีกว่า เล่นใน save ของผมนี่แหละ เลย โอเค เข้ามาแล้วไม่มี error อะไร นี่ทิ้งไปไม่เอา ตรงนี้ก็ช่างมันเถอะเนอะ บาย เดี๋ยวนะ ผมจะทดสอบ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องมีเครื่องบินสักลำหนึ่งเนาะ ยานพาหนะมันต้องอยู่ในอะไรวะ วิทยาศาสตร์ใช่ไหม นี่ไง วิทยาศาสตร์เป็นรูปยา ลืมไปหมดแล้วเนี่ย ต้องเอาฮอมาสักลำหนึ่ง เอาเป็นลำใหญ่เลยอะ แล้วก็น้ำมันมาด้วย นี่ เอา โอ้โห ดำปี เติมน้ำมัน หมดแล้ว ไป โอ้โห ใหญ่พอๆกับอาปาเช่เลย ต้องกด W สำหรับฮอลำนี้กด W ขึ้น กด S ลง เอ้ย ขาผมยื่นอยู่ข้างนอก <laughs> ไม่ใช่ขาผมนี่หว่า ขาหมา เห็นป่ะ ขาหมายื่นอยู่ โอเค นี่คือกด S ขึ้น ถ้าเราจะเดินหน้ากด C ให้มันเอียงไปข้างหน้า มันถึงจะเดินไปข้างหน้า ดูแผนที่หน่อย ไปข้างหน้านี่แหละ ถ้าจะถอยหลังหรือหยุดก็กด space นี่มันก็จะนิ่งๆ ผมต้องออกไปจากหมอกนี่ก่อนอะไม่งั้นมันมองไม่เห็น ตอนนี้ผมอยู่สูงระดับ 200 เมตรกำลังเดินหน้า ไปถึงเขตป่าดีกว่าเนาะ หน้าอย่างเดียว ไม่เห็นพื้นเลยตอนนี้ ยิ่งก้มมากก็ยิ่งเร็ว แต่ว่ามันจะมีโอกาสเสี่ยงตก มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้เป็นป่าแล้ว โอเค ไหนมองรอบๆ ข้างหลังเป็นแดนรกร้าง ผมจะลองไต่ไปให้สูงที่สุดเลย ไปทางนู้นดีกว่า ไอ Undead อ่ะ ไม่ใช่ดิ The Wasteland ที่ผมขับไอฮอโซลาร์เซลล์อ่ะ ขึ้นไปแบบเป็นกิโลเลยนะ สูงเป็นกิโลเลย mod นี้มันสูงได้แค่ประมาณเนี้ย200กว่า 200กว่าเมตรเอง เนี่ยสูงสุดแล้วอ่ะ ขึ้นไม่ได้แล้ว นี่เริ่มชะลอแล้ว ผมจะลองกด E นะ ว่า I know sudden exit เนี่ยเป็นไง กด E นี่ไง มันจะนับเสร็จแล้วก็ล่วง ล่วงกด parachute <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ฮอเป็นไงวะ มันจะระเบิดปะไม่ระเบิด โอเค ดูหมาดิ <laughs> เฮ้ย เท่อะ parachute แล้วกด control อีกทีไม่ได้นะ ตัด parachute ไม่ได้ ก็คือมันจะลงอย่างนี้จนถึงพื้น เจ็บนิดหน่อย <laughs> ฮอเราเกมนี้มันก็ไม่มี damage ด้วยเวลาตกอะเห็นปะ เอาใหม่ เดี๋ยวผมจะลองแบบว่ากด E แล้วกด Escape ดูซิว่ามันจะทันไหมนะ มันน่าจะไป config ได้ว่านับถอยหลังกี่วินาทีอะประมาณเนี้ย อันนี้มันนับถอยหลังประมาณ 2-3 วิเองเนาะ เอานะ เอาใหม่นะ กด E นี่ไง ยกเลิกได้ แต่ว่ามันแค่ประมาณกี่วิเองวะเนี่ย 2 วิเอง เอาใหม่ อันนี้ผมจะลอง parachute parachute อ๋อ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 เมื่อกี้ parachute มันโดนฮอ แล้วก็บังคับด้วย WASD เนี่ยเหรอเนาะ บังคับได้นิดหน่อย เงาแหมะ <laughs> แต่ว่าไอตอนที่ parachute ลงเนี่ย ผมไม่รู้ว่านกมันจะตบเราได้หรือเปล่านะ ไหน ก็เป็นว่าสำหรับ mod นี้ เดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าว่ามัน config ได้หรือเปล่าเวลาในการนับถอยหลังเนี่ย โอ้ ข้างในนั่งได้กี่คนวะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 น่าจะนั่งได้เยอะนะเนี่ย เฮ้ย airdrop โอ้ บินสูงเท่าเครื่องบินเลย ทิ้งไหน ทิ้งนู้น บินไปถึงไหนวะน่ะ หายลับตาไป ไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า ไอไฟล์เนี่ยมัน config ได้หรือเปล่า ไปแล้ว โดด โอเค คราวนี้ผมจะมาลองดูซิว่ามันจะมี config ทำให้มันร่วงลงมาได้ช้าลงหรือเปล่า แบบว่าจับเวลาช้าลงอ่ะ มันไม่มีไฟล์ config นะ เดี๋ยวดูไฟล์ mod สิ อ๋อ นี่มันรายละเอียด mod เฉยๆ เดี๋ยวนะ มันจะมี config ไหม มันเป็นไฟล์ CS อ่ะ โอเค สรุปว่าแก้ไม่ได้ ไม่ใช่แก้ไม่ได้ ผมแก้ไม่เป็น ซึ่งมันต้องมีคนมีความรู้นะ หรือว่าคนที่มีโปรแกรมที่เปิดไฟล์พวกนี้ได้อะเขาน่าจะไปแก้ได้เขาน่าจะ config ได้ แต่ว่าผม config ไม่เป็น ก็เอาไปลองใช้กันดูเนาะ ส่วนตัว parachute ก็เหมือนกัน เอ้ยเนี่ยมี config อยู่ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ ถ้าได้ดูก็ไม่มีเนาะ ไม่มีเกี่ยวกับการจับเวลาหรืออะไร หรือความเร็วของมันไม่มี ก็คือจะตกก็ตกอะ <laughs> โอเค ก็เป็นว่าไปลองใช้กันดู เท่มากๆเลย ใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่กับ mod หน้าที่ผม สนใจ หรือถ้าใครสนใจไอ้ตัวไหนก็มาแนะนำกันได้สำหรับ mod นี้สวัสดีครับผม